สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอโครงงานเรื่องแยมจากมะละกอโดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวสุภานันท์พรสว่าง สอง นางสาวณัฐการภูสุวรรณ สาม นางสาวชัยนภาพรชัยสุระ และดิฉันนางสาวจิรนันท์คูณสารค่ะ
ค่ะสำหรับที่มาและความสำคัญ แยมเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผลไม้ สามารถนำมารับประทานได้โดยการทาลงบนแผ่นขนมปัง เพื่อเพิ่มรสชาติให้ขนมปังอร่อยมากขึ้น แยมมักจะทำมาจากผลไม้ แต่ก็ไม่จริงเสมอไป เพราะฉะนั้นผู้จัดทำจึงคิดที่จะนำมะละกอที่ปลูกไว้เอง มาแปรรูปให้เป็นแยมมะละกอ โดยคิดว่ามีความปลอดภัย ไร้สารกันบูด มีการใส่ส่วนประกอบที่ไม่มากหรือน้อยจนเกินไป ไม่ทำให้ร่างกายได้รับสารปนเปื้อนหรือสารเคมีต่างๆค่ะ ดังนั้น การศึกษาค้นคว้าฉบับนี้จึงมุ่งศึกษาวิธีการทำแยม ประโยชน์และสรรพคุณของมะละกอ เพื่อให้ได้รู้ถึงวิธีการทำแยมจากมะละกอ และแก้ปัญหาการซื้อแยมที่ได้รับสารปนเปื้อน และยังสามารถนำมะละกอมาใช้ประโยชน์ให้เกิดสูงสุดได้สำหรับวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาวิธีการทำแยม สอง เพื่อศึกษาผลไม้ที่สามารถนำมาทำแยมได้ สาม เพื่อศึกษาความเป็นมาและประโยชน์ของมะละกอ สี่ เพื่อแปรรูปมะละกอที่มีในบ้านค่ะ
สำหรับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง สามารถทำแยมได้ด้วยตนเอง สอง ได้เรียนรู้วิธีการทำแยมและการแปรรูปอาหาร สาม มีแยมที่ทำเองไว้รับประทาน สี่ สามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ ห้า ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ
วิธีการดำเนินงานนะคะ มีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง มะละกอสุก สอง มีด สาม เขียง สี่ หม้อหรือกระทะ ห้า น้ำตาล หก เกลือ เจ็ด ภาชนะใส่แยมค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการทำนะคะ หนึ่ง นำมะละกอที่สุกไปฝานเป็นชิ้นเล็กๆ สอง นำมะละกอที่ฝานเสร็จแล้วไปบดหรือปั่นพอหยาบ สาม นำไปเคี่ยวในไฟอ่อนๆ สี่ ใส่เกลือ สอง ช้อนชา ใส่น้ำตาล หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะต่อมะละกอ สามร้อย กรัม ห้า เคี่ยวจนเริ่มหนืด หก นำใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะ
ค่ะสำหรับผลการดำเนินการนะคะ ผลการดำเนินการเป็นไปได้ตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของโครงงานที่คณะผู้จัดทำได้ตั้งเป้าหมายไว้ เราสามารถนำมะละกอมาทำเป็นแยมได้ และยังมีรสชาติที่อร่อยโดยได้จากมะละกอเป็นส่วนใหญ่ มีเนื้อสัมผัสที่เหมือนกับฟักทองและกล้วยนึ่ง ซึ่งยังคงความเป็นมะละกอไว้ และได้กลิ่นของมะละกอเพียงเล็กน้อยค่ะ
สรุปผลและข้อเสนอแนะ จากการทำโครงงานครั้งนี้มะละกอเป็นพืชที่มีคุณสมบัติมาทำแยมโดยเฉพาะ เนื่องจากเนื้อของมะละกอมีเนื้อที่ละเอียด และยังเป็นพืชที่พบมากในชุมชน มะละกอเป็นพืชที่หาได้ง่าย การทำแยมจึง เป็นการเพิ่มมูลค่าหรือหรือเป็นอาชีพเสริมให้กับเกษตรกรและชาวบ้านได้ค่ะ ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ควรที่จะนำมะละกอดิบมาทำร่วมด้วย เนื่องจากจะได้เปรียบเทียบว่ามะละกอดิบหรือมะละกอสุกจะอร่อย หรือจะสามารถพัฒนาต่อไปเป็นอาชีพที่มั่นคงในอนาคตได้ค่ะ สอง สามารถใช้ผลไม้อื่นๆที่สนใจหรือแปลกใหม่ นำมาทำแยมแทนมะละกอได้ค่ะ
ค่ะสำหรับพวกเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ